สวัสดีแฟนเพจแฟนช่องและลูกค้าทุกท่านทุกช่องทาง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถบรรทุกดีๆแหล่งรวมรถบรรทุกและเครื่องจักรขนหนัก ใครมองหารถบรรทุกใช้งานนะครับกดติดตามช่องนี้ไว้เลย สำหรับคลิปนี้นะครับพามาชมรถสิบล้อล่องนะครับเพลาเดียว ความยาวหกเมตร ตัวรถนะครับ Hino Victor เครื่องสองร้อยหกสิบแรงม้าจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รถเก็บงานใหม่นะครับพร้อมยางใหม่อีกสิบเส้นนะครับ แวะชมรถที่ร้านได้ทุกวันนะครับพิกัดรถบรรทุกดีๆพิมพ์แล้วกดนำทางมาได้เลยส่วนช่องทางการติดต่อทิ้งไว้ให้บนหน้าจอแล้วนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สาม สอง สาม ห้า เป็นสายด่วนนะครับ Line แอดนะครับสามารถแอดมาขอรูป ขอรายละเอียดขอวิดีโอเพิ่มเติมได้นะครับต้องการส่วนไหนแจ้งได้เลย ยางใหม่สิบเส้นนะครับ สำหรับน้ำหนักตัวรถนะครับอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด ตันนะครับ ใครสนใจ สามารถมัดจำจัดไฟแนนซ์ได้คันนี้เครดิตดีจัดเต็มนะครับรถเก็บงานใหม่ๆแบบนี้นะครับไม่ควรพลาด ไมเลจอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น นิดๆนะครับ สนใจแวะชมคันจริงได้เลยนะครับมาลองขับที่ร้านได้นะครับเรามีลานกว้างๆนะครับสนใจยังไง แวะชมรถได้ทุกวันหรือมองหารถบรรทุกแบบอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นสี่ล้อหกล้อ สิบล้อหรือหัวลากนะครับ ใช้ตัวถังแบบไหนนะครับ แจ้งได้เลยนะครับห้องโดยสารนะครับทำความสะอาดทั้งหมดแล้วนะครับเบาะไม่มีขาดพวงมาลัยไม่มี ฟังเสียงเครื่องกันจุใจนะครับเครื่องดีแอร์เย็นนะครับเช็คทุกระบบเรียบร้อยหมดแล้วทั้งระบบเบรกระบบไฟความเย็นนะครับ มองหารถบรรทุกแบบไหนนะครับแวะเข้ามาที่ร้านได้นะครับต้องการตัวถังแบบไหนแวะเข้ามาแจ้งรายละเอียดได้เลยไฟแนนซ์พร้อมนะครับ ตอนนี้เรามีสองฝั่งนะครับทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกฝั่งขาออกจะจอดหัวลากและหางพ่วงนะครับต้องการรถอะไรนะครับสามารถสอบถามได้เลยนะครับ